เช้าวันใหม่กับการเดินทางของผม ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่า อี พี นี้ ผมบ่ฮู้จักผู้ใดจักคนเลยครับพี่น้องนอกจาก
อื้อหือ ร้านเด็ดจริงเหรอครับร้านนี้
อ๋อ เขาเรียกว่าอะไร
ท่าน
recommend recommend
อืม
เป็นร้านอาหารในอำเภอปัวครับ รสชาติเนี่ย แก้ว
ไม่ค่อยหิว
ครับ
กินไม่หมดหรอกครับ ไปกัน bro
ไปเจอกันโชคดีพี่
อ่าเออ
เออ ไป
ล่ำลากันครับ ต่างคนต่างไปเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของ ส่วนหน้าที่ของผม เลาะไปเรื่อย จุดหมายปลายทางของผมคือหมู่บ้านสะปัน อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยหมอก เป็นความสุขในการเดินทางอีหลีครับ ขับรถมาเรื่อยๆ จนมาฮอดหมู่บ้านสะปัน เคยได้ยินแต่ผู้อื่นเพิ่นเว้าว่าสะปันเนี่ย งามอีหลี ผมก็เลยอยากมาเห็นกับตาครับ ว่าเป็นจั่งใด งามบักคักเลยครับ มื้อนี้ผมได้หม่องกางเต็นท์ข้างวัดสะปันครับ เป็นที่ของลุงชาญ วิวดีอากาศเย็น และก็ได้หมู่กางเต็นท์ข้างๆนำครับ ชื่อบอยกับชื่อบิว น่ารักอัธยาศัยดี เป็นคนอีสานคือกันพร้อม ว้ายถือคอแล้วบาดเนี่ย ลุงชาญถืกชะตากับผมหลายครับ เราก็เลยบอกว่ามื้ออื่นเนี่ยสิพาไปเที่ยว เช้าวันใหม่ของหมู่บ้านสะปัน นี่แหละเนาะ ที่เขาว่ากันว่า สะปัน คือสวรรค์บนดิน
อืม
เก็บเต็นท์แล้วแล้วก็อาบน้ำแต่งตัว เตรียมไปเที่ยวครับ ใกล้ที่สุดคือวัดสะปัน ไหว้พระเฮ็ดบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าของครับ
เดี๋ยววันนี้ ลุงชาญสิพาไปใส่เนี่ย
จะพาไปเที่ยวดอยอิงดาวที่มีวิวสวยของน้องชาย
โอเค ไปลุย
นี่พารถให้เดินสวนนะลุยลุยลุยสวน
ครับ
พ่อเมื่อคืนนี้ลืมไว้
อ๋อโอเคครับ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 
โอ้ บอกเราแล้วลืมเลย
ไปเลย ตอนนี้เรานั่งอยู่รถกระบะของมัน พ่อชาญครับพี่น้อง
เจ้า เจ้าของพื้นที่เหรอ
เจ้าของพื้นที่สิพาไปเที่ยวสปันครับบัดนี้ ไปเลาะไปเลาะไปเลาะ
สายล้อเหรอ
สายเลาะครับเลาะสปันมือนี่
สายล้อสายล้อ
จักสิเป็นไงวะ แล้วแต่พอเลยบัดนี้ครับ แล้วเราจะพาไปใส่บัดนี้
ใครอยู่หลายมือก็ดิรอดด้านเบิร์ดไปเลย
เออเออ
อันนี้ก็อยู่มือเดียวเลยรอดสปันเลย
เออเออ ไป เที่ยวสปันครับผม
ลุงชาญนอกจากสิมีลานกางเต็นท์เป็นของเจ้าของแล้ว ก็ยังมีสวนผลไม้ ถือเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่ผม สิได้ไปเยี่ยมชมสวนผลไม้ของลุงชาญ
โอ้ใช้ได้อยู่
มาโถ เออ แช่ไปดีว่ะ เราเห็นไปสองหน่วยอุ้ย ฮะ
ไอ้ถือกล้องนะ
โอเคครับขอบคุณครับมันเป็นน้ำไม่ได้ใส่พ่อ
อะไรนะ
น้ำมาจากไหนน้ำเนี่ย
น่ามาจากภูเขาสูงสูง
โอ้ครับ
ไปปั่นนี่ก็ได้
ครับผม พอแล้วพอพอแล้ว
เปิดทิ้งได้เลย น้ำประปาภูเขา
อืม อืม
หลังจากนั้นก็เดินทางไปต่อที่ดอยอิงดาวครับ
วันนี้เรามาถึงที่เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ผม
สวัสดีครับโอ้
ครับสวัสดีครับ
โอ้
ตัดหญ้ากำลังขึ้นมาพอดี
ครับพี่
เคยรู้สึกแบบนี้บ่ครับ พ้อกันเที่ยแรก แต่รู้สึกผูกพัน คือจั่งว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแหม
ก็ได้
หวานเจี๊ยบ หวานจ้อยจ้อย อันนี้เขาเอิ้นได้ยังครับเนี่ย
ต่อต่อครับต่อหลวง
เคยกินไหมนัด
ไม่เคยครับเพราะ
แต่อีสานตัวน้อยๆต่อ
ครับพ่ออืมครับครับ
แต่นี่มันตัวใหญ่ต่อต่อหลวงเขาเรียกต่อหลวง
ครับ มันมันจะอยู่น้ำจังไหนเนี่ยตอนหลวง
มันอยู่ในหลุม
อ๋อครับผมครับอ๋อนี่ไปขุดออกมาในหลุมมาครับนี่
โอ้ในหลุมครับหลุมนึงอ่ะสามสี่สิบโลกว่านี้นะหลุมใหญ่อ่ะ
โอ้
อืม
ปาโถ
เออก็นั่นน่ะก็มันบดตันละเข้าให้ปันนี่ละ
พวกคุณจะก็
ส้มตำเหนือ
ของแท้เลยมันถึงอันนี้คือของสถานที่เลย
ชาเลือดมังกร
เป็นชาเลือดมังกร
อืม
มีมีที่นี่ที่เดียวนะ
ครับ
สะดือสปันอ่ะ
ครับผมครับ
อยู่เนี่ย
อืม
สะดือ
เนี่ยรอบ
อืมครับ
อยู่บนนี่มันลงล้มมาทั้งวันอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ย
จากปีแล้วครับไอ้เนี่ยจากปีแล้วครับ
นี่สองปีกว่า
สองปีกว่าโอ้
ปรับปรุงไปเรื่อยๆแต่ละปีให้ลูกค้าไอ้เห็นความไอ้เปลี่ยนแปลงของเขาไป
อืม ครับครับ มันเป็นนั่น อีกมุมมองหนึ่ง
อ่า
จากที่แบบ แลนด์มาร์คเขาว่าต้องเป็นวัดใช่ไหมไอ้
ครับ ครับมันอ่ะ
เออแต่ว่าฟังนี่ ก็งามเหมือนกันงาม
ฟังนี่ จะงามจังเอ้ตอนกลางคืนมันจะเห็นไฟหมดเลย
ครับ
ฟังโน้นมันจะบ่เห็นไฟหมู่บ้าน
อ่าครับแมนแมน
นี่มันก็จะเห็นหมดเลย
ครับ โอ้
เหมือนเขาอยู่อีกเมืองนึงอ่ะ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดี
หรือพบรักใหม่
อ่าตอนนี้ต้องโทรสอบถามดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้ลงรายละเอียดว่าที่ไหนว่างอะครับ
ลืมเราที่เคยชื่น พี่เองก็คงสิ้นลมตรอมตรมต้องขาดใจ
ครับผม ครับผม หิมน้ำหิมน้ำเดี๋ยว
ครับ
เอาของตีให้ก็ได้ไหนหิมน้ำนั่นนะ
เออของตี้เนี่ยนะ
เออเนี่ย
ชอบไหมตัวนี้เดี๋ยว
เนี่ย
พ่อติดต่อให้หน่อยนี่เออริมน้ำนี่
เดินข้ามสะพานไอ้ไม้ไผ่ไปอ่ะโอ้นั่นน่ะได้วิวอีก
โอ้ครับครับได้ครับได้ครับ
ไอ้กำเจ้าของดอยอิงดาว แนะนำให้ผมไปกางเต็นท์ริมน้ำ ผมก็เลยได้กางหม่องนี้ครับ ตกค่ำมาก็นั่งกินหมูกระทะริมน้ำกันครับ ฮ้องเพลงกอดคอกัน ปานรู้จักกันมาโดน เช้าวันที่สามในหมู่บ้านสะปัน บรรยากาศคือเก่าครับ หมอกปกคลุมไปทั่ว แต่สิ่งที่เฮ็ดให้ผมรู้สึกว่าสุดยอดที่สุดแล้วก็คือ การได้มีโอกาสมากางเต็นท์ริมแม่น้ำสามสาย แม่น้ำปาดกับแม่น้ำว้าร่วมกันเป็นแม่น้ำน่าน ก็หม้องนี้ล่ะครับ มื้อนี้ไอ้กำสิพาไปหาหมู่ฮักของเลาครับ เลาชื่อไอ้แดน
ครับผมครับสวัสดีครับ
สุดยอดวันนี้อร่อย แก้วแรก
แน่
ระยะทางนี่ไกลแค่ไหนครับ
แค่สิบห้าโล
สิบห้าโล
เป็นทริประยะสั้น
ครับพี่
ขอบคุณ ที่มา ล่องแก่งน้ำว้าวันนี้ครับ
ครับ
อืมเออดูกล้องด้วยเพื่อน
อืม
เออเยี่ยม
คนยิงไม่ค่อยมองกล้องกลัวเขาจับไปเป็นดารา
<laughs> นั่นแหละ
เออ
ล่องแก่งน้ำว้า เขาว่าโหดสุดในประเทศไทย โอ้ยอ่ะเอาไป อ่ะไอ้ไอ้ไอ้เอ้ย เอ้ย
อันนี้คือดอกเราครับสีขาวๆ
อ๋อ
ครับ เป็นดอกไอ้ดอกหญ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของสายน้ำว้าครับ
ครับ
ต้นไอ้ไม้ที่เป็นฝากสายน้ำว้าก็คือต้นไคร้นะครับ ต้นไม้เอกลักษณ์ก็คือต้นซ่าน
อืม ครับ
นี่ผม บอกได้เลยว่า ถ้าใครมาน้ำว้า ถ้ารู้จักไม้เอกลักษณ์ของสายน้ำถ้าต้นซ่านนะแสดงว่าคนคนนั้นเคยมาที่นี่แล้ว
อื
แล้ว
ม
ข้างบนนั่นต้นกฐินนะครับ
ครับ
รู้จัก
กระถิน
ปวดหัวเลยงานนี้
ปวดหัวเลยงานนี้
แก่งแรกของเราครับแก่งไฮครับ
แกงให้
ก็จะพาทีมงานล่องแก่งแบบชิวๆครับแก่งน้ำระดับสองสามครับ one day trip เหมาะสำหรับทริปที่มีระยะเวลาสั้นนะครับคนน้อยๆมาเที่ยวกันมีสำหรับคนที่มีเวลาน้อยครับ
ครับ ครับ
มาพักที่บ่อเกลือเมืองน่านแล้วก็มาล่องแก่งกับผมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสู้มันครับไป
ครับ เฮ้ยเอ้ยวู้
ก็น่าจะสวย
อีกฝั่งของ
ว่าจาน เบิดมือเพียงเนี่ย อะไรเศร้าฮอดแรงหมดแล้วเว้ย
ที่บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้บ้านพี่อยู่ฝั่งทางพูน
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะอ่ะ
หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาบ้านพี่มาลองมารักกันรักกัน
เย้ เอ้ย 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 เอ้ย
ก็เป็นวังถ้ำครับซ้ายมือจะเป็นแบบหินไอ้น้ำย้อยตกลงที่ที่หน้าผาครับแล้วก็จะมีโพรงถ้ำครับ ขวามือซ้ายมือพอๆกันครับก็เลยเรียกเป็นวังถ้ำ
อืม
มันจะอยู่เหนือแก่งเสือเต้นครับ
ครับ
เป็นไฮไลท์ของของแก่งล่องแก่ง one day trip ของน่านน้ำว้าทัวร์ครับ
ครับพี่โอ้แจ๋ว
ครับ เป็นแก่งไฮไลท์ของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว one day trip นะครับ ชื่อแก่งว่าอะไรนะครับ
บายบาย
ตั้มเพื่อนชื่อแก่งก๊อฟแก่งอะไรครับ
บายบายสับ แกงครับ
พูดแรงๆหน่อยแก่งอะไรครับ อะไรนะ เรือเต้น อะไรนะ เรือเต้นครับ
ครับ
เอ้ย
ดูครับประเทศไทยดูครับ
คลิปนี้ให้น้องนั้นนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็พี่แดนนะครับจัด
ครับ
ทริปทุลักทุเลทัวร์นะครับ
ล่องแก่งน่านนาวาทัวร์
ล่องแก่งน่านนวัดทัวร์นะครับ
ได้มาทัวร์
เฟซบุ๊กกูแดนทุลักทุเลทัวร์
จัดให้น้องนัทนะครับ
ครับผมครับ
ถ้าสาวๆคนไหนสนใจในประเทศไทยและต่างประเทศมาได้เลยครับ
ครับ ครับผม
นะ
รับคนไม่เกินยี่สิบคนต่อวันนะครับ
อ่า
รักพี่นัทนะครับ
ได้ครับนะครับ
ครับผม นัดเจอโน่นนัดเจอนี่นัดเจอ
โอเคโอเคเจอกันน้องชายครับผมโชคดีโชคดีครับผมต่อไปมาก็ไม่ต้องบอกนะ
ไม่ได้บอก
ประมาณสิบนาทีบอกพี่แดนผมไปถึงบ้านพี่แล้ว
โอเคได้เลยรู้เรื่องบ๊ายบาย
ประมาณนี้นะกดดัน
ครับพี่
บ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เที่ยวแล้วแล้วก็กลับมากินข้าวนอนพักผ่อนครับ
บ่บอกไอ้หลาย
บรรยากาศยามเช้าที่ดอยอิงดาว เป็นความสวยงามของธรรมชาติอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านสะปัน รับรองได้เลยครับ ว่าผู้ใดได้ขึ้นมาเนี่ยบ่ผิดหวังแน่นอน
นี่สู้เนี่ยเนาะ เฮ็ดเฮ็ดขี่สใจกูเท่ เฮ้ยมาคนเดียวเลย ตายใจกูเลย
ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นในการเที่ยวเที่ยนี้ คนบ่ฮู้จักกัน แต่ความผูกพันเนี่ย โอ้ เกินร้อยอีหลีครับ ดูแลอย่างดี ปานผมเป็นคนในครอบครัวของเพิ่น มอบความสุขเสียงหัวเราะ ตลอดเวลาที่ผมอยู่นำเพิ่น ผมสิเก็บความทรงจำดีๆนี้เอาไว้ แล้วมื้อหน้า ผมสิกลับมาใหม่ ฮักเด้อ ดอยอิงดาว หมู่บ้านสะปัน